และแล้วก็มีการประกาศขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ ที่จะทำการเปิดในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอและเพื่อนๆหลายๆคนก็รอเช่นเดียวกัน ในหน้าต่างนี้นะครับจะเป็นแฟนเพจ Official นะครับที่ได้ทำการเปิดนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารการอัปเดตต่างๆนะครับตอนนี้ Official ยังไม่มีอะไรมากนะครับเป็นแค่ตัวเปิดขึ้นมาก่อนแฟนเพจนะครับก็สามารถไปกดติดตามแฟนเพจได้นะครับตอนนี้ สี่จุดหก พันนะครับก็ถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามอยู่ที่ ห้าจุดสี่ พันคนนะครับอย่าลืมที่จะไปกดติดตาม Ragnarok Origin Thailand ในเพจด้วยนะครับเอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Ragnarok กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมไหนๆก็มีการประกาศที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ในโซนเอเชีย แล้วนะครับเราก็จะพาเพื่อนนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหาข้อมูล อยากจะลองไปเล่น ในตัวเกมของ Ragnarok สองจุดศูนย์ เนี่ยเป็นตัวเกมที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันนะครับที่จะใกล้เคียงกับ C ที่จะทำการเปิดเร็วๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดพร้อมวิธีการลง patch ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองครับ ต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สอง วิธีหลักๆ เลย อันดับแรกนะครับ การดาวน์โหลดในรอบแรก เพื่อนๆต้องไปคลิกที่เว็บไซต์แฟนเพจไอเว็บไซต์ของ Ragnarok Origin ไต้หวันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ใต้คลิปนะครับผมใต้ description ของผมเนี่ย ในส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปคลิกตามขั้นตอนพวกนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีหน้าต่างการดาวน์โหลดอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Play Windows App Store นะครับ แล้วก็ไฟล์ เอ พี เค ส่วนใหญ่ใน part นี้ผมจะสอนในรูปแบบของ Windows Download นะครับ หรือว่าเล่นบน พี ซี นั่นเอง กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวเกมจะทำการดาวน์โหลด ro นะครับ ทางด้านซ้ายล่างนะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อทำการติดตั้ง ทางตัวเกมเราต้องทำการติดตั้งออกมาแยกต่างหากนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์เด้งแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนไปทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะไปวาง เพราะว่าเราต้องจำไว้ด้วยนะครับว่าเราวางไว้ตรงไหนเพื่อที่จะได้ลง patch ภาษาอังกฤษได้ง่ายมากขึ้นเนาะ ผมก็ทำการวางใน ไดรฟ์ C แล้วก็พิมพ์ว่า roo นะครับเพื่อให้จำง่าย จากนั้นเพื่อนๆกดติดตั้งมาได้เลย เมื่อเพื่อนๆกดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้ขึ้นมา คลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นข้อมูลของทางตัวเกมนะครับ อันดับแรกนะครับ คลิกเข้าไปตัวเกมตัวนี้ก่อน อ่า มันก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลดอย่างนี้ขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นหน้าต่าง interface แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำการเล่นนะครับ อันดับแรกเลยต้องทำการโหลด VPN ก่อน เพราะว่าเราต้องทำการมุดไปเล่นนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ VPN นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ หนึ่ง จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ สามารถเลือกดาวน์โหลดได้ครับผมก็เล่นในรูปแบบ Windows นะครับ ก็คลิก Windows ไปได้เลย ปึ๊ก มันก็จะทำการดาวน์โหลดทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ทำการติดตั้งไปได้เลย เมื่อเพื่อนๆติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดจะอยู่ทางด้านขวาล่างนะครับ คลิกเข้าไปอันดับแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดเปิดได้เลย นี่รอมันแป๊บหนึ่ง จนกว่ามันจะเป็นรูปสีส้มนะครับ อ่าแบบนี้ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดเข้าไปที่ตัวเกม เพื่ออัปเดตข้อมูล อัปเดต patch อะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็มีการอัปเดตข้อมูล patch ประมาณนี้ กดดาวน์โหลดไป ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิด vpn ครับ ในหน้าต่างของการอัปเดตมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะให้เราเด้งออกเกมเลย ก็รออัปเดตไปก่อนนะครับ ถ้าเปิด vpn แล้วนะอ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดตรงกลางเข้าไป อันนี้ถ้าเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ติดตั้งอะไรเรียบร้อย มันจะเป็นภาษาจีนไต้หวันประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการลง patch ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำการกดออกเกมไปก่อนได้เลยนะครับ อ่ะ กดไปได้เลย อันนี้ไม่ต้องการออกก็ได้ครับ เก็บไว้เก็บไว้ อย่างต่อไปครับ ให้เพื่อนกดเข้า Discord ของทางกลุ่มนะครับ ของกลุ่มนะฮะ ลิงก์ Disc จะอยู่ใต้คลิปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นหน้าต่างของ Discord นะครับผม นี่นี่นี่ในหน้าต่างของ Discord เพื่อนๆไปที่ทางด้านซ้ายนะครับ มันจะมีคำว่า Patch Download นะครับ นี่จะ Patch Update ต่างๆ อยู่ตรงนี้ เราก็ไปที่ Patch Download นะครับ ก็พยายามหาอันที่เป็นใหม่ล่าสุดนะครับ เขาจะอัปเดตมาให้เราเรื่อยๆ เกี่ยวกับ patch ภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าสมมติใส่ไปแล้ว เออสองสามวันต่อมาอัปเดตแล้วเป็นภาษาจีนต่อ แล้วก็มาโหลด patch ในจุดนี้เพิ่มเติมได้ครับ เพราะว่าทางเขาจะอัปเดตให้เราค่อนข้างที่จะเร็ว และในกลุ่มนะครับ ก็มีสตรีมเมอร์หลากหลายท่าน แล้วก็คนในกลุ่มค่อนข้างเยอะ สำหรับใครที่อยากจะหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยนะครับ ในกลุ่มนี้มีแบบเต็มเลยนะครับ นี่ อย่างเยอะอย่างเยอะนะครับ อ่ะ จากนั้นให้เราไปที่ patch ล่าสุดนะครับ ดูวันที่ อ่า อันนี้เป็นของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เวลา สี่ทุ่มสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ทำการคลิกตรงนี้ได้เลยครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดต่อ มันจะได้หน้าดาวน์โหลดประจำประมาณนี้ กดโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็จะได้โฟลเดอร์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลบอันที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อน ปึ๊บ อย่างนี้ จากนั้นคลิกขวากดแตกไฟล์ จะเป็นไฟล์สองอันนี้ขึ้นมาครับเพื่อนๆ ครอปเข้าไปแล้วก็กด copy ไฟล์ จากนั้นไปที่ ro ของเรานะครับ ว่าเพื่อนๆลง ro ไว้ตรงไหนนะครับ ผมลงไปแล้วเนาะ จากนั้นไปที่คำว่า ro พี ซี นะครับ คลิกเข้าไป ไปที่ ro data Steam แล้วก็จากนั้นไปที่ host update นะครับ แล้วก็วางไฟล์สองอันนั้นที่เราได้มา แล้วก็กดแทนที่ อ่า เมื่อเราแทนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าเกมไป patch จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตเรื่อยๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบเออเล่นไปแล้วมันเปลี่ยนภาษาอะไรเงี้ยครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมมาดูที่กลุ่ม Discord ได้นะครับเขาจะมี patch ให้เราดาวน์โหลดตลอดเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อลงเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษประมาณนี้จะทำให้เราเล่นเกม Ragnarok Server ไต้หวัน สองจุดศูนย์ ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเซิร์ฟเวอร์สักหน่อยนะครับผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนถ้าจะมาเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับกด Start Game ได้เลยตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบแปด แล้ว Start จริงๆมันจะมีในรูปแบบภาษาไทยด้วยนะครับแต่มันจะเป็นการใช้แบบ Google แปลเนาะถ้าใครอยากได้ภาษาไทยก็ลองอ่าอันนี้จะเป็นเอ้าผมไม่ได้ on เหรอเรียบร้อยโอเคได้ อี พี ขึ้นมาไม่ได้เข้ามาประมาณ สอง วันนะครับ สองสาม วันเลยที่ผมไม่ได้เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน สองจุดศูนย์ ถ้าใครเล่นแล้วรู้สึกว่ากระตุกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น trick หรือเปล่านะผมลองทำการเปิด VPN แล้วเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับจากนั้นผมปิด VPN ปุ๊บแล้วก็เล่นผมก็เล่นได้นะแต่ของแต่ของพี่ผมเขาเล่นไม่ได้ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเป็นบั๊กที่ผมเหรอหรือยังไงเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเวลาผมเล่นผมจะทำประมาณนี้ครับให้อยู่ในตัวเกมเข้าเกมปุ๊บแล้วก็ปิด VPN ไปเลยกดเกมกดเกมนี่ก็มีอะไรหลายๆอย่างให้เราลองทำนะครับมาสามารถศึกษาข้อมูลหาข้อมูลหา guide ต่างๆได้นะครับในทางกลุ่มจะมี guide แนะนำทางด้านซ้ายเลยนะครับแต่ละอาชีพสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้เลยว่าเอ้ยผมจะเล่นอาชีพอะไรผมจะเล่นตัวไหนนะครับทางกลุ่มมีให้หมดนะครับไล่ทุกสายเลยก็สามารถมาศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมเพราะว่าเหล่าสตรีมเมอร์หลายๆท่านเขาก็ guide ข้อมูลกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโอเคครับสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ